สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะในหัวข้อที่ว่าการเงินและการงานอาชีพของคุณในช่วงนี้จะดีขึ้นไหมผู้ที่ชมวิดีโอนี้นะคะอธิษฐานจิตได้เลยค่ะขอพลังอำนาจครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีและพระอำนาจไพ่ยิปซีช่วยให้ไพ่ออกมาดีๆสวยๆเลิศๆด้วยเถอะค่ะอธิษฐานดีๆนะคะการเงินและการงานอาชีพของคุณในช่วงนี้จะดีขึ้นไหมอธิษฐานดีๆนะคะขอพลังอำนาจครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีและพระอำนาจไพ่ยิปซีช่วยไพ่ออกมาดีๆด้วยเถิด การเงินและการงานอาชีพในช่วงนี้จะดีขึ้นไหม The Sun ค่ะ การเงินและการงานอาชีพในช่วงนี้จะดีขึ้นไหม ว้าว การเงินและการงานอาชีพของเจ้าชะตาในช่วงนี้จะดีขึ้นไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ The Sun ค่ะ ขอโทษค่ะ นี่ค่ะถือว่าดีทีเดียวนะคะการเงินและการงานอาชีพของคุณในช่วงนี้จะดีขึ้นไหม ใช้ได้ค่ะ10เหรียญทองค่ะแล้วก็ The Sun นะคะดีค่ะดีมากค่ะก็ใครที่กังวลอยู่นะคะก็ขอให้โชคดีนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางครั้งการงานสะดุดการเงินสะดุดบางทีอยู่ที่เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะการเงินและการงานอาชีพของคุณในช่วงนี้จะดีขึ้นไหมนะคะสรุปนะคะดีค่ะ ทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรนะคะไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนนะคะการเงินและการงานอาชีพของคุณจะดีขึ้นไหมหมอขอให้ทุกคนสวดมนต์นะคะแล้วก็อุทิศแผ่บุญแผ่กุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ้างนะคะไม่ว่าจะเปิดไพ่ดีหรือไพ่ไม่ดีนะคะทุกคนมีบุญเก่าบุญใหม่กรรมเก่ากรรมใหม่นะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะช่วยกดไลค์กดติดตามให้หมอด้วยนะขอบคุณค่ะขอให้โชคดีค่ะไพ่ออกมาสวยมากเลยค่ะ